สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัชชาวีวานิสุรางค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลายไม่ได้มีแค่หน้าจอ TNN ช่อง 16 เท่านั้นนะคะประเด็นที่เราจะนำเสนอกันในวันนี้เริ่มต้นจะมาดูวิธีการป้องกันโรคที่มาพร้อมกับหน้าร้อนในขณะเดียวกันจะพาไปติดตามยุทธศาสตร์ด้านการศึกษาเพื่อความมั่นคงของมนุษย์พักสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้าทยอยมาติดตามรายละเอียดในแต่ละประเด็นไปด้วยกันค่ะ
หลังจากที่สถานการณ์โควิด -19 คลี่คลายและภาวะเศรษฐกิจกลับมาฟื้นตัว ส่งผลทำให้ประชาชนส่วนใหญ่หันมาให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพเป็นอย่างมาก เพื่อให้ห่างไกลจากโรค และลดการพึ่งพาการใช้ยา เน้นการป้องกันมากกว่าการรักษา และนี่ก็คือเป้าหมายหลักสำคัญของการอบรม หลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัล หรือไฮด้าที่นำมาใช้อย่างต่อเนื่อง และมุ่งเน้นเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารด้านการดูแลสุขภาพเพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมได้นำความรู้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน และเพื่อส่งเสริมการดูแลสุขภาพแบบศาสตร์องค์รวมอย่างต่อเนื่อง โดยนำจุดเด่นของแต่ละศาสตร์มาประยุกต์เข้าไว้ด้วยกัน นั่นคือแพทย์แผนปัจจุบัน แพทย์แผนไทย แพทย์แผนจีน แพทย์ดุลยภาพบำบัด และแพทย์ตามแนวธรรมชาติบำบัด เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมได้มีความรู้ที่ทันสมัยในการดูแลสุขภาพ และสามารถนำองค์ความรู้นี้ไปดูแลสุขภาพตนเอง ครอบครัว และช่วยเหลือสังคมต่อไป
ขอบคุณครับแม่
ต้นก็ทำงานมานานแล้ว ต่อก็เรียนจบแล้วก็มีงานทำแล้ว แม่ว่าเราลองดูบ้านใหม่สักหลัง ดีกว่าเช่าบ้านเขาอยู่อ่ะ ดีไหมลูก
ธนาคารอาคารสงเคราะห์เราใส่ใจความสำคัญของการมีบ้าน เราจึงออกแบบสินเชื่อบ้าน รวมถึงให้คำแนะนำเพื่อตอบโจทย์ทุกความต้องการ ให้ความฝันในการมีบ้านของคนไทยได้กลายเป็นจริง ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทำให้คนไทยมีบ้าน
คนสมัยนี้เค้าออมด้วยการใช้ ใช้เพื่อหาเงิน
คุณย่าครับ
ใช้เพื่อคนอื่น
ผมจะชวนคุณย่าไปเที่ยวครับ
แต่อย่าลืมว่าใช้เท่าไหร่ออมไว้ 10%
แน่นอนครับคุณย่าใช้เป็นเท่ากับออม
การออมไม่พอมีความเสี่ยงควรออม 10-30% ทุกการใช้เพื่อลดความเสี่ยงยากจนในอนาคต
สถานการณ์มันพับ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 พลิกครับโอ้โห
รู้ลึกรู้จริงกว่าที่เคยข่าวสารทั้งในและต่างประเทศ
ไฮไลท์พรีเมียร์ลีกครบทุกคู่ไม่พลาดทุกประตู วิเคราะห์เจาะลึกทุกประเด็นสำคัญ
กับพิธีกรกีฬาคุณภาพของไทย
พบกับพวกเราได้ในรายการ Hidden Sport 10 โมงครึ่งถึง 11 โมงเช้าทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์กับรายการ Hidden Sport เช้า และ 1 ชั่วโมงเต็มกับ Hidden Sport สุดสัปดาห์ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ 17 นาฬิกาเป็นต้นไป
ทาง TNN ช่อง 16 และ TrueVision ช่อง 777
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ 2 ของรายการคนหลังข่าวกับการติดตามข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพค่ะ คุณผู้ชมค่ะถึงแม้ว่าเราจะชินกับสภาพอากาศร้อนของประเทศไทย แต่อย่าลืมนะคะ ล่าสุดกรมอุตุนิยมวิทยามีการออกประกาศเตือนค่ะ ว่าหน้าร้อนของประเทศไทยในปีนี้เนี่ยจะร้อนกว่าปีที่ผ่านๆมา ดังนั้นเราจึงจำเป็นต้องหาวิธีการในการดูแลป้องกันตนเอง สืบเนื่องจากสภาพอากาศจะร้อนมาก และแดดก็จะจัดก็จะแรงมาก มีโรคมีภัยหลายอย่างที่มาพร้อมกับสภาพอากาศที่ร้อนจัดแบบนี้ วันนี้มาติดตามไปด้วยกันนะคะว่าเราจะมีวิธีการในการดูแลตนเองให้ห่างไกลจากโรคและภัยที่มาพร้อมกับหน้าร้อนอย่างไรบ้าง ในขณะเดียวกันน้ำคือสิ่งที่เราขาดไม่ได้เลย ต้องจิบน้ำเป็นประจำสม่ำเสมอเป็นระยะระยะเพื่อไม่ให้ร่างกายขาดน้ำ จะมีวิธีการในการจิบน้ำดื่มน้ำอย่างไรที่ถูกต้อง ลองไปติดตามข้อมูลกันเลยค่ะ
ลมแดดหรือ heat stroke เป็นอาการเป็นลมจากอากาศที่ร้อนจัด ร่างกายระบายความร้อนไม่ทัน อุณหภูมิร่างกายสูงขึ้น บวกกับอาการขาดน้ำที่จะมาช่วยหล่อเลี้ยงร่างกาย และช่วยลดอุณหภูมิของร่างกายให้เป็นปกติ นอกจากนี้เป็นเพราะเราสูญเสียน้ำจากร่างกายออกไปทางเหงื่อจำนวนมาก เราไม่ได้ดื่มน้ำเข้าสู่ร่างกายเพื่อทดแทนเหงื่อที่เสียไป นี่ก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ร่างกายช็อกจากการขาดน้ำได้เหมือนกัน เพลียแดด มีอาการคล้ายกับลมแดดนะคะ แต่อาจจะยังไม่ถึงขั้นมีอาการชัก หรือเป็นลมล้มพับไปต่อหน้าต่อตาขนาดนั้น แต่อาการเพลียแดดก็อันตรายไม่แพ้ลมแดดค่ะ สืบเนื่องจากอาการเพลียแดดสามารถเป็นได้ตั้งแต่ปวดศีรษะ มึนหัว บ้านหมุน หน้ามืด อ่อนเพลีย หมดแรง คลื่นไส้ถึงจะยังไม่หมดสติแต่การขาดสติสัมปชัญญะไปบางส่วน ก็อาจจะเกิดอันตรายระหว่างการทำงาน หรือทำกิจกรรมในชีวิตประจำวันได้ เช่น เพลียแดดระหว่างทำงานกับเครื่องจักรกล หรือเพลียแดดระหว่างที่ขับรถ ตะคริวแดด ใครที่เป็นนักวิ่ง หรือชอบวิ่งออกกำลังกาย ไม่ว่าจะวิ่งตอนเช้ากลางวันหรือตอนเย็น ช่วงฤดูร้อนอากาศร้อนจัดแบบนี้อาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องวิ่งกลางแดดอยู่บ้างนะคะ ดังนั้นเราจึงเสี่ยงกับอาการตะคริวแดด ซึ่งลักษณะอาการก็เหมือนกับตะคริวธรรมดาธรรมดาค่ะ มีอาการกล้ามเนื้อกระตุกเกร็ง และรู้สึกปวดเจ็บในบริเวณที่เป็นตะคริวอย่างมากจนวิ่งต่อไปไม่ไหว อาการตะคริวที่พบมักจะเป็นช่วงขาแขนและหลัง หากมีอาการตะคริวแดดให้รีบหยุดวิ่ง อยู่นิ่งๆ แล้วค่อยๆดื่มน้ำ หรือดื่มน้ำผลไม้เพื่อลดอุณหภูมิร่างกาย และชดเชยน้ำรวมถึงเกลือแร่ที่สูญเสียไป หากอาการตะคริวไม่ดีขึ้นภายใน 30 นาทีถึง 2 ชั่วโมง ก็ควรต้องหยุดวิ่งไปเลย 1-2 วันค่ะ ผิวหนังไหม้เกรียมแดดสำหรับสาวๆคงจะไม่ปล่อยให้ตัวเองผิวหนังไหม้เกรียมแดดง่ายๆใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดมีแผนจะไปเที่ยวทะเล ทั้งความสวยของทะเลและความสนุกของกิจกรรมต่างๆที่ทะเลก็อาจทำให้เราลืมดูแลผิว หรือลืมไปว่ากลัวผิวคล้ำดำเสียจนไม่ได้ทาครีมกันแดด และเป็นสาเหตุของผิวหนังไหม้เกรียมแดด ตอนผิวลอกบางคนก็แสบบางคนก็ไม่แสบค่ะ แต่ถ้าหากว่าใครแสบก็จะโชคร้ายหน่อย เพราะนอกจากผิวจะบางลงจากการที่ผิวลอกแล้ว ก็ยังต้องหาครีมมาทาแก้ผิวไหม้อีกด้วย ใครที่ผิวแสบไหม้จากแดด นอกจากเจลเย็นๆแก้ผิวไหม้ที่มีขายตามร้านต่างๆแล้ว ว่านหางจระเข้ก็ช่วยทำให้ผิวดีขึ้นได้นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งว่านหางจระเข้แช่เย็นยิ่งช่วยได้เยอะเลยทีเดียวค่ะ ส่วนการปฐมพยาบาลผู้ที่เป็นลมแดดก็สามารถทำได้ดังนี้ 1. เริ่มต้นจากการนำตัวเข้าที่ร่ม นอนราบยกเท้าสูง แล้วถอดเสื้อผ้าตัวนอกออก 2. ให้เทน้ำเย็นราดลงไปบนตัวเพื่อลดอุณหภูมิในร่างกายให้ลดต่ำลงเร็วที่สุด 3. ใช้ผ้าชุบน้ำเย็นหรือน้ำแข็งประคบตามซอกคอ รักแร้และขาหนีบ 4. ไม่ควรใช้ผ้าเปียกคลุมตัวค่ะ เพราะจะไปขัดขวางการระเหยออกของอุณหภูมิร้อนจากร่างกาย 5. รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด ส่วนวิธีป้องกันโรคต่างๆที่มากับหน้าร้อนก็ได้แก่ใส่เสื้อผ้าที่ระบายอากาศได้ดีโปร่งสบายไม่รัดแน่นจนเกินไปหลีกเลี่ยงเสื้อผ้าหนาๆหรือเสื้อผ้าที่มีสีเข้มหลีกเลี่ยงการโดนแสงแดดจัดนานๆปกป้องร่างกายจากแดดด้วยการสวมหมวกกางเกงร่มสวมแว่นกันแดดและทาครีมกันแดดที่มีค่า SPF ไม่ต่ำกว่า 15 โดยสามารถทาทับเพิ่มเติมได้ถ้าหากเหงื่อออกหรือว่ายน้ำอย่าให้ร่างกายขาดน้ำต้องดื่มน้ำให้มากๆดื่มเรื่อยๆเมื่อกระหายน้ำอย่าอยู่บริเวณที่มีอากาศร้อนอบอ้าวและอากาศไม่ถ่ายเทเป็นเวลานานเช่นตามบ้านไม้มุงหลังคาสังกะสีในรถที่ตากแดดนานๆอย่าอยู่กลางแดดเป็นเวลานานใช้เวลาสัมผัสแสงแดดให้น้อยที่สุดหรือหากต้องทำงานกลางแสงแดดร้อนเปรี้ยงจริงๆก็ควรต้องพักเข้ามาหลบอยู่ในที่ร่มบ้างหรือทุกๆชั่วโมงหากมีอาการร้อนในร่างกายเหงื่อไม่ออกคลื่นไส้เวียนศีรษะมีอาการงงพูดช้าลงเลอะเลือนเคลื่อนไหวช้าก็ควรต้องรีบส่งแพทย์เป็นการด่วนค่ะ สิ่งสำคัญอีกเรื่องหนึ่งที่เราไม่ควรจะมองข้ามในช่วงอากาศร้อนนั่นคือการดื่มน้ำนะคะถึงแม้จะดูเหมือนกับเป็นเรื่องง่ายๆที่ไม่น่าจะต้องมาพูดมาย้ำกันบ่อยๆแต่หลายคนก็มีปัญหาลืมดื่มน้ำระหว่างวันอาจจะติดเรียนยาวทำงานยาวไม่ได้ลุกไปไหนหรือวิ่งวุ่นมากๆจนลืมดื่มน้ำแม้กระทั่งลืมว่าตัวเองหิวน้ำนี่แหละค่ะเป็นสาเหตุที่ทำให้ร่างกายได้รับน้ำไม่เพียงพอลองมาดูไปด้วยกันนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเราดื่มน้ำไม่เพียงพอ ระบบการทำงานต่างๆของร่างกายและสมองทำงานแย่ลงร่างกายไม่สามารถขนส่งอาหารไปยังส่วนต่างๆของร่างกายได้ดีเช่นเดิมผิวแห้งหยาบกร้านขาดความชุ่มชื้นมีริ้วรอยได้ง่ายร่างกายเคลื่อนไหวได้แย่ลงเนื่องจากขาดน้ำไปช่วยหล่อลื่นข้อต่อและการทำงานของกล้ามเนื้อมีประสิทธิภาพแย่ลงตามไปด้วยเพิ่มความเสี่ยงอาการท้องผูกและอื่นๆอีกมากมายค่ะ แบบนี้เราควรต้องดื่มน้ำอย่างไรให้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย ร่างกายของคนเราจะมีน้ำเป็นส่วนประกอบประมาณ60%ของน้ำหนักตัวซึ่งเป็นองค์ประกอบของเลือดอวัยวะกล้ามเนื้อผิวหนังและสมองใน1วันเราจึงควรต้องดื่มน้ำให้เพียงพอประมาณ2ลิตรหรือ 6-8 แก้วแต่ถ้าหากออกกำลังกายมีไข้ท้องเสียหรืออาเจียนก็ควรต้องดื่มน้ำมากขึ้น ถ้าเกิดลืมว่าวันนี้ดื่มน้ำไปกี่แก้วแล้วเพียงพอแล้วหรือยังก็สามารถสังเกตได้จากสีของปัสสาวะระหว่างวันค่ะว่าเป็นสีเหลืองเข้มมีกลิ่นฉุนจัดหรือไม่ถ้าเกิดว่าใช่แล้วก็ต้องรีบดื่มน้ำเพิ่มทันทีนะคะปัสสาวะของคนที่ดื่มน้ำเพียงพอมักจะมีสีเหลืองอ่อนและมีกลิ่นฉุนไม่มากค่ะนอกจากนี้จำนวนครั้งในการปัสสาวะก็ถือว่าสำคัญตามปกติแล้วเราควรปัสสาวะทุก 3-4 ชั่วโมงหรือวันละ 4-8 ครั้งถ้าหากปัสสาวะน้อยครั้งมากเกินไปคือเกิน 4-5 ชั่วโมงแล้วยังไม่ปัสสาวะหรือปัสสาวะน้อยกว่า 4 ครั้งต่อวันนั่นก็หมายความว่าเราอาจดื่มน้ำน้อยเกินไปค่ะ แบบนี้ต้องดื่มน้ำอย่างไรเพื่อให้ได้ประโยชน์ต่อร่างกายสูงสุด เริ่มต้นจากการดื่มน้ำเปล่าที่สะอาดปราศจากสารเจือปน ดื่มน้ำด้วยการจิบทีละน้อยตลอดทั้งวัน ไม่ควรจะดื่มน้ำทีเดียวครั้งละมากๆ ระวังการดื่มครั้งเดียวในปริมาณมาก เพราะจะทำให้ไตทำงานหนักขึ้น เลือดเจือจาง หรือปริมาณน้ำในเซลล์มากจนเกิดอาการบวมน้ำ หรืออาจเกิดพิษต่อเซลล์ วิงเวียน หรือปวดศีรษะเป็นต้นค่ะ หลีกเลี่ยงการดื่มน้ำอย่างรวดเร็ว เพราะจะมีผลกระทบต่อการทำงานและการสูบฉีดของหัวใจ ถ้าหากดื่มน้ำจากขวดน้ำที่ใช้เติมน้ำเป็นประจำ รวมถึงแก้วน้ำ อย่าลืมหมั่นล้างเป็นประจำเพื่อป้องกันเชื้อโรค หรือแบคทีเรียสะสมด้วยค่ะ
คุณผู้ชมคะจริงๆแล้วเนี่ยทั้งโรคและภัยที่มาพร้อมกับหน้าร้อนยังมีอีกหลายอย่างนะคะเราจะทยอยนำเสนอให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันในโอกาสต่อๆไปค่ะช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนแล้วหลังจากนั้นในช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมไปติดตามยุทธศาสตร์ด้านการศึกษาเพื่อความมั่นคงของมนุษย์กันบ้างสักครู่เดียวค่ะ
คนสมัยนี้เขาออมด้วยการใช้ ใช้เพื่อหาเงิน
คุณย่าครับ
ใช้เพื่อคนอื่น
ผมจะชวนคุณย่าไปเที่ยวครับ
แต่อย่าลืมว่าใช้เท่าไหร่ออมไว้ 10%
แน่นอนครับคุณย่าใช้เป็นเท่ากับออม
การออมไม่พอมีความเสี่ยงควรออม 10-30% ทุกการใช้เพื่อลดความเสี่ยงยากจนในอนาคต
ขอบคุณค่ะแม่
ต้นก็ทำงานมานานแล้ว ต่อก็เรียนจบ แล้วก็มีงานทำแล้ว แม่ว่าเราลองดูดูบ้านใหม่สักหลัง ดีกว่าเช่าบ้านเขาอยู่อะดีไหมลูก
ธนาคารอาคารสงเคราะห์เราใส่ใจความสำคัญของการมีบ้าน เราจึงออกแบบสินเชื่อบ้าน รวมถึงให้คำแนะนำเพื่อตอบโจทย์ทุกความต้องการ ให้ความฝันในการมีบ้านของคนไทยได้กลายเป็นจริง ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทำให้คนไทยมีบ้าน
TNN Health เข้าถึงทุกสาระสุขภาพ เสริมภูมิคุ้มกัน รู้ทันโรค เราจะรวบรวมความรู้ทางด้านสุขภาพ จากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือ พร้อมเกาะติดความเคลื่อนไหวจากทุกประเด็นสุขภาพรอบโลก สะท้อนผ่านความคิดมุมมองของผู้เชี่ยวชาญตัวจริง เพื่อสกัดสาระให้เข้าใจง่าย ครบถ้วนรอบด้าน ถ้าท่านใดอยากมีคุณหมออยู่ใกล้ตัวใกล้ใจค่ะ หยิบโทรศัพท์มือถือของท่านขึ้นมา แล้วเข้าไปใน Line Application ค่ะ พิมพ์ @TNNHEALTH เพียงเท่านี้ก็เหมือนมีคุณหมออยู่ใกล้ตัวใกล้ใจ ติดตามรับชมรายการ TNN Health เป็นประจำทุกวันเสาร์เวลา 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาที ทาง TNN ช่อง 16 และ True Vision ช่อง 777
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าวค่ะ เช่นเคยนะคะ เรายังคงให้ความสนใจเกาะติดการอบรม หลักสูตรการบริหารจัดการด้านความมั่นคงขั้นสูง หรือมศรุ่นที่ 16 ค่ะ โดยสัปดาห์ที่ผ่านมามีการพูดถึงเรื่องของการวางยุทธศาสตร์ทางด้านการศึกษา เพื่อความมั่นคงของมนุษย์ รายละเอียดเป็นอย่างไรไปติดตามด้วยกันเลยค่ะ
อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษาแนะระบบการศึกษาไทยยุคใหม่ควรปรับเปลี่ยนให้ทันโลกมหาวิทยาลัยไม่ควรผูกขาดความรู้และวิจัยชี้ควรมีการปรับหลักสูตรให้ตอบสนองตลาดแรงงานเพื่อลดปัญหาเด็กจบใหม่ตกงาน การอบรมหลักสูตรการบริหารจัดการด้านความมั่นคงขั้นสูงหรือมศ.รุ่นที่ 16 ซึ่งจัดโดยมูลนิธิจัดการเพื่อความมั่นคงมีพลเอกจรัญ กุลวณิชเป็นประธานมูลนิธิและพลเอกดร.มารุต ปโชตสิงห์ผู้อำนวยการหลักสูตรการบริหารจัดการด้านความมั่นคงขั้นสูง ศาสตราจารย์พิเศษดร.อเนก เหล่าธรรมทัศน์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมได้กล่าวบรรยายในหัวข้อยุทธศาสตร์ด้านการศึกษาเพื่อความมั่นคงของมนุษย์ว่าระบบการศึกษาของไทยต้องมีการพัฒนาให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกหลักสูตรใหม่ที่เกิดขึ้นจะต้องเป็นหลักสูตรที่ตอบสนองความต้องการของสังคมไทยเพื่อแก้ปัญหาเด็กจบใหม่แล้วไม่มีงานทำประเทศไทยควรมีทฤษฎีเป็นของตัวเองไม่ควรจะเอาของต่างชาติมาใช้เช่นแนวคิดในการมีส่วนร่วม มหาวิทยาลัยไม่ควรผูกขาดความรู้และวิจัยโดยมหาวิทยาลัยต้องเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ๆเปิดหลักสูตรใหม่ๆที่ทันสมัยทันโลกทันเหตุการณ์ไม่จำเป็นต้องมีปริญญาบัตรมหาวิทยาลัยต้องกล้าสลัดทิ้งกฎเกณฑ์เดิมๆด้วยการมีบุคคลที่มีประสบการณ์ในการทำงานให้มาสอนผู้เรียนผู้เรียนจะได้บรรลุเป้าหมายต้องเป็นมหาวิทยาลัยที่ไม่ได้มุ่งเรียนเพื่อปริญญาบัตรแต่ต้องเป็นมหาวิทยาลัยที่ผลิตบุคลากรที่มาเรียนแล้วนำไปใช้ประโยชน์ในการทำงานได้จริงๆต้องให้ผู้ที่มีประสบการณ์ในการทำงานมาช่วยสอนในมหาวิทยาลัยอย่าไปยึดติดกับกฎเกณฑ์เดิมๆว่าไม่เป็นไปตามกฎเกณฑ์ไม่สามารถมาสอนได้ไม่สามารถเป็นอาจารย์พิเศษได้ไม่จำเป็นต้องจบมหาวิทยาลัยเมื่ออายุ 22 ปี ศาสตราจารย์พิเศษ ดร.อเนกกล่าวต่อไปด้วยว่าระบบการศึกษาไทยต้องไม่ใช่เพียงแค่ import หลักสูตรจากเมืองนอกเข้ามาอย่างเดียวแต่การศึกษาไทยต้อง export ความรู้ของไทยไปยังทั่วโลกให้ได้ปรับเปลี่ยนความคิดหยุดการเลียนแบบมาตรฐานฝรั่งแต่ระบบการศึกษาไทยต้องสร้างมาตรฐานความรู้ให้ทั่วโลกยอมรับด้วย ทั้งนี้ระบบการศึกษาไทยในยุคใหม่จะต้องคิดว่าจะทำอย่างไรให้แซงหน้าคนอื่นได้ต้องสร้างทฤษฎีสร้างแนวคิดเองประเมินผลได้โดยใช้หลักเกณฑ์คือความรู้วัดผลได้นักศึกษาจบแล้วเป็นที่ต้องการของผู้ประกอบการและสามารถนำความรู้ไปเผยแพร่ได้ นอกจากนี้ศาสตราจารย์พิเศษดร.อเนกยังกล่าวยืนยันด้วยว่าประเทศไทยมีศักยภาพหลายด้านเช่นอาหารกีฬาดนตรีที่สามารถเทียบชั้นระดับโลกได้เลยดังนั้นการศึกษาไทยในยุคสมัยใหม่ไม่ใช่เพียงแค่เรียนเก่งแต่ในตำราเรียนเท่านั้นไม่จำเป็นต้องมีปริญญาบัตรแต่สามารถเก่งในด้านศักยภาพการแสดงออกเป็นการศึกษาที่เกิดขึ้นจากการลงมือปฏิบัติขณะที่มหาวิทยาลัยต้องมีส่วนช่วยสนับสนุนสิ่งที่เข้มแข็งของสังคมไทยคือเอกชนและภาคสังคมที่ถือเป็นแรงขับเคลื่อนให้ระบบการศึกษาไทยพัฒนาและก้าวหน้าต่อไปได้
อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารสาระดีๆที่เราได้รับจากหลักสูตรการบริหารจัดการด้านความมั่นคงขั้นสูงหรือมศ.รุ่นที่ 16 ได้จากรายการคนหลังข่าวที่เรานำเสนอกันเป็นประจำทุกสัปดาห์คุณผู้ชมนำข้อมูลข่าวสารสาระที่ว่านี้เนี่ยไปประยุกต์ใช้ในการทำงานและชีวิตประจำวันได้เลยค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวแล้วลากันไปเช่นเคยด้วยสารคดีธรรมยาตรามหานาทีคงคาสู่ลุ่มน้ำโขงตอนที่ 12 กลับมาติดตามรายการคนหลังข่าวของเราได้ในหลากหลายแพลตฟอร์มค่ะทั้ง Facebook YouTube Instagram และ TikTok ในขณะที่หน้าจอ TNN ช่อง 16 พบกันได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 น.ถึง 15 น.30 น.วันนี้นัทและทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ประเทศไทยเคยได้รับการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมาประดิษฐานชั่วคราวเนื่องในโอกาสครบรอบ 50 ปีความสัมพันธ์ทางการทูตประเทศไทยและประเทศอินเดียเมื่อปี 2540 และในปี 2567 นับเป็นครั้งแรกที่ประเทศไทยได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุพร้อมด้วยพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ ประดิษฐานเป็นการชั่วคราวเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษา
ก็เป็นความร่วมมือระหว่างรัฐบาลอินเดียและรัฐบาลไทยนะครับ ซึ่งก็ มีการจัดนะครับการดำเนินงานนะครับ ในส่วนของรูปแบบการดำเนินงานในคณะกรรมการฝ่ายต่างๆ ซึ่งในกระบวนการการทำงานทั้งหมดนี้นะครับ ก็ดำเนินงานต่อเนื่องกันนะครับการอัญเชิญ เสด็จมาในครั้งนี้นะครับ ก็ เปรียบเสมือนสมเด็จพระพุทธเจ้าเนี่ยได้เสด็จมานะครับโปรดพุทธศาสนิกชนพร้อมด้วยพระสาวกทั้งสองพระองค์
พระมณฑปออกแบบตามรูปแบบสถาปัตยกรรมไทยประเพณี มีเครื่องยอดทรงสูงตามฐานะสูงสุด สมพระเกียรติ เพื่อประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุในพระอบแก้วทรงเจดีย์
โดยศักดิ์ฐานะของรูปแบบมณฑปเอง ทำขึ้นมาตามจารีตประเพณีเพื่อจะประดิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยตรง ขณะเดียวกันก็คือเนื่องจากเราจำเป็นจะต้องรักษาอุณหภูมิ รักษาความชื้น รักษา การป้องกันแสง เพราะฉะนั้นเรื่องการทำมณฑปนี้จะเป็นทั้งศาสตร์ทั้งศิลป์คงความงามแบบศิลปะไทย แต่ว่าคง ด้วยวิธีการอนุรักษ์ตามวิทยาการสมัยใหม่ครับผม
The Holy Relic under very tight scrutiny. It is, there are various factors like the temperature, the humidity, the moisture of the room where the relic is kept. And when we travel with the relic abroad, there are a number of Government of India organizations and institutions which are involved in deciding whether the relic can go to a particular country or not, depending on the conditions. There is also a security aspect to the relic. It is always kept under guard 24/7.
และเป็นครั้งแรกที่จะเสด็จยาตราทั่วถึงทั้ง4ภูมิภาคของไทย เป็นมหามงคลแก่แผ่นดินที่ต้องจารึกไว้ครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์
เมื่อวันที่ 7 มีนาคมที่ผ่านมา พลอากาศโทประภาสสอนใจดี เจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารอากาศ เป็นประธานการจัดกิจกรรมมิตรประชา โดยมีผู้เข้ารับการฝึกอบรม โครงการฝึกอบรมหลักสูตรพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารกองทัพอากาศรุ่นที่ 18 เสนาธิการกองบิน 7 นายอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานี ผู้นำชุมชน และประชาชนตำบลตะกรบ อำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานี ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ณ โรงเรียนวัดวิชิตาราราม ตำบลตะกรบ อำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยคณะผู้เข้ารับการฝึกอบรม โครงการฝึกอบรมหลักสูตรพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารกองทัพอากาศรุ่นที่ 18 และกรมกิจการพลเรือนทหารอากาศ ร่วมกับกองบิน 7 ซึ่งเป็นหน่วยงานในพื้นที่ ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมหน่วยมิตรประชาพสบทรุ่นที่ 18 ในครั้งนี้ โดยได้ทำการมอบพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อุปกรณ์กีฬา ตู้ยาสามัญประจำบ้าน ทุนสนับสนุนอาหารกลางวันทุนการศึกษา พร้อมถุงยังชีพให้แก่ประชาชนกลุ่มผู้สูงอายุ นอกจากนี้ยังมีการแสดงดนตรี การตรวจรักษาพยาบาลเบื้องต้น การให้บริการตัดผม รวมถึงได้ก่อสร้างถาวรวัตถุหลังคาคลุมทางเดินให้กับโรงเรียนวัดวิชิตารารามอีกด้วย